รองครับตอนนี้ คดีไปถึงไหนแล้วฮะตกลง 55 คนที่อยู่ในงานเลี้ยงกำนันนกเนี่ยมีจ่อออกหมายจับเพิ่มเติมมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ ตอนนี้ก็เราสอบสวนพยานบุคคลไปครบแล้วนะครับนะก็เหลืออีกนิดนึงก็คือเหลือรอเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้
ครับ
ยืนยันว่าไม่เสียหายแล้วเปิดได้แน่นอนนะครับก็น่าจะมาสักวันพฤหัสนะครับนะเมื่อผนวกกับเซิร์ฟเวอร์แล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะออกหมายจับเพิ่มแน่นอนนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
นะเพราะว่า วันนี้เนี่ยจากคำให้การของตำรวจทั้งหมดก็ยังให้การ ที่ไม่ตรงตามความเป็นจริงอยู่แต่ไม่เป็นไรนะครับนะเพราะว่าส่วนนี้เราก็ สืบสวนสอบสวนจนกระทั่งเราทราบประเด็นต่างๆครบถ้วนอยู่แล้วขณะนี้นะครับก็เดี๋ยวรอเซิร์ฟเวอร์ผนวกกันก็จะออกหมายจับนะครับ
ครับ ครับครับคือ
นะยังมีออกหมายจับอีกเยอะนะครับ
ที่บอกว่าตำรวจยังให้การไม่ตรงกับความเป็นจริงแปลว่าตำรวจที่อยู่ในงานเลี้ยงเนี่ยเขายังไม่ยอมพูดเขายังปกป้องกำนันอารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ก็ ไม่ยอมพูดความจริงก็คือไม่ช่วยตำรวจด้วยกันนะครับนะก็ต้องเรียนตรงๆว่าในเมื่อสารวัตรตำรวจเนี่ยเสียชีวิตไปทั้งคนวันนี้ก็ยังไม่ยอมเปิดเผยความจริงทั้งหมดออกมา
ครับ
นะแต่ผมก็ไม่ได้รอนะครับนะ ก็จะวันนี้เราสอบไว้ทุกคนแล้วนะครับนะถ้า เมื่อไหร่ข้อเท็จจริงปรากฏนะครับนะรายงานการสืบสวนออกมานะถ้าท่านให้การไม่ตรงตามความจริงอย่างน้อยข้อหาแรกก็คือการให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน
ครับ อืม ครับ
นะครับแล้วข้อหาอื่นก็จะตามมาเดี๋ยวว่าอีกทีนะครับ
อืม
อ๋อแล้วแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดเนี่ยวันนี้เห็นรองโจ๊กบอกว่าพี่น้องประชาชนอาจจะไม่ได้เห็นแล้วแต่ว่าหลายคนก็บอกโหอยากเห็นให้เห็นตามตาเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
เดี๋ยวคือต้องเรียนว่าในส่วนนี้ คือผมอธิบายได้ผมบอกได้เพราะว่า
ครับ
ในการจะไปโชว์ภาพต่างๆเนี่ยมันเป็นวัตถุพยานในสำนวนการสอบสวนนะครับ
อืม
ครับ
นะซึ่งเมื่อไหร่เราเอาออกไปเนี่ยหนึ่งไม่เป็นผลดีต่อรูปสำนวนสอง
ครับ
ก็จะเป็นเหตุให้ทนายเขาสามารถต่อสู้คดีได้
ครับ
นะครับซึ่งคดีนี้ ในส่วนรูปคดีวันนี้เรื่องการดำเนินคดีกับ กำนันนกต่างๆเนี่ย
ครับ
เราไม่หนักใจแต่สิ่งที่จะทำต่อนะครับก็คือการขยายออกไปถึงเครือข่ายทั้งหมดนะถึงลูกน้องทั้งหมดถึงการประกอบธุรกิจทั้งหมด
อืม อืม อืมเห็นไหม
นะการฮั้วประมูลการจัดซื้อจ้างโดยไม่ชอบต่างๆอันนี้นะเดี๋ยวกำลังขยายอยู่นะครับรวมถึงธุรกิจต่างๆทั้งถูกกฎหมายทั้งผิดกฎหมายต้องแยกกันให้หมดนะแล้วเดี๋ยว
ครับ ครับ
ไล่ดำเนินคดีทั้งหมดนะครับรวมถึงก็ต้องใช้มาตรการภาษีมาตรการยึดทรัพย์ นะครับนะดำเนินคดีความผิดฐานอาญาฟอกเงินมันจะไล่เรียงไปหมดนะครับนะ
อ๋อ โอ้โฮ
อืม
ครับครับ
ก็คือถ้าจะถอนรากถอนโคนต้องทำแบบนี้
อื
นะครับคือ
ม
มันก็เหมือนเรื่องคดี เรื่องออนไลน์เรื่องค้ามนุษย์นะครับ
ครับ
นะถ้าเราไม่ใช้มาตรการยึดทรัพย์ไม่ใช้มาตรการฟอกเงินคนเหล่านี้เมื่อออกจากห้องขังมาแล้ว
อืม
ก็จะมีเรี่ยวแรงที่จะกลับมาทำใหม่
อืม
แต่ถ้าเรายึดทรัพย์เขาหมดแล้วถ้ามันเข้ามูลฐานนะครับ
ครับ
ถ้าเรายึดทรัพย์เขาหมดเนี่ยคนเหล่านี้เมื่อออกจากเรือนจำมาก็หมดตัวแล้ว
อืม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 
นะจะไปทำอะไรก็ทำไม่ได้แล้ว
ครับครับ
นะครับมันก็เหมือน อะไรฮะเหมือนในชิคาโก้ที่ปราบอัลคาโปสมัยก่อนเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ครับ
นะเอายิงเท่าไหร่ อะไรก็ไม่หมดแต่สุดท้ายอัลคาโปก็ ต้องสิ้นสลายไปด้วยมาตรการภาษี
ภาษี
ครับ
มาตรการยึดทรัพย์นะครับก็เหมือนกันนะฮะ
อืม ครับ รองครับตกลงแล้วเนี่ยแรงจูงใจที่หน่องลงมือยิงสารวัตรเนี่ยคือตกลงเป็นเรื่องอะไรฮะเรื่องส่วยเรื่องโยกย้ายตำแหน่งหรือว่าเรื่องอะไรฮะ
คือวันนี้เนี่ยถ้าวันนี้จากการสอบเนี่ยทุกคนก็ไม่มีใครยืนยันที่ชัดเจนว่าแต่ก็มีบางปากบางพยานมาส่วนบอกว่าเป็นเรื่องการที่กำนันนกขอลูกน้องและไม่ให้นะครับนะก็เลยมีการตบโต๊ะแล้วก็สั่งให้
ครับ อืม อา
น้องเนี่ยไปหยิบปืนมานะครับ
อา
แล้วก็สั่งให้ยิงนะครับ
อา
นะ
ครับ
แล้วก็มีการสั่งให้ยิงต่างๆนะครับนะฮะ
อา
ครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับรถบรรทุก100คันส่วยสติ๊กเกอร์นี่ยังไม่ชัดเจนเหรอฮะ
ส่วนนี้ยังไม่มีใครให้การถึงตรงนี้แต่ว่าประเด็นเรื่องส่วยสติ๊กเกอร์เนี่ยผมก็ให้ขยายไปด้วยนะครับ
ครับ
นะเรื่องการทำธุรกิจรถบรรทุกต่างๆที่เขามีรถ100
อืม
กว่าคัน นะการวิ่งโดยน้ำหนักเกินหรือไม่นะถ้าวิ่งน้ำหนักเกินแล้ววิ่งได้ยังไง
อืม
นะครับนะเพราะว่ารถบรรทุกก็ต้องไม่ให้น้ำหนักเกินอยู่แล้ว
ครับ อืม อืมอืมอืม
นะครับ นะ
ครับ
เหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ครับแล้วอย่างที่รักษาราชการผู้การทางหลวงท่านบอกว่ามีการดวลเหล้าแล้วก็แพ้เสียหน้ายอมไม่ได้อันนี้เกี่ยวด้วยเหรอฮะ
นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมฟังข้อมูลมาแต่ว่ายังไม่มีพยานที่ให้การประเด็นนี้นะครับแต่ผมก็ฟังข้อมูลจากหลายๆส่วนมานะครับแต่ว่ายังไม่มีพยานที่พูดถึงประเด็นนี้นะครับนะ
อ๋อ ครับ อืมอืม
วันนี้ก็มีที่พยานให้การเนี่ยก็เฉพาะในเรื่องของการขอลูกน้องและไม่ได้แต่ว่า
ครับ อืม
ท่านปฏิเสธนะครับนะฮะ
อืมอืม
ครับแต่ว่าที่เราผมก็ขยายไปทุกส่วนนะตั้งแต่เรื่องการทำธุรกิจเรื่องการประกอบ
แต่
กิจการเรื่องการประมูลงานนะครับเพราะว่า
ครับ อืม
วันนี้ก็ประสานท่านอธิบดีกรมบัญชีกลางแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะประสานกับทางท่านผู้ว่าสตงนะเพื่อเอามาร่วมตรวจสอบร่วมกันนะครับเพื่อจะทำให้
ครับ อา ครับ
รูปคดีเนี่ยไปเร็วยิ่งขึ้นนะครับ
ครับณตอนนี้เนี่ยกรณีการเสียชีวิตของผู้กำกับเบิ้มเนี่ยยืนยันว่าเป็นการฆ่าตัวตายเพราะว่าเครียดแล้วก็กดดันกรณีสารวัตรแบงค์หรือว่าสารวัตรสิวเหรอฮะ
คือวันนี้จากการดูที่เกิดเหตุ นะครับก็จะเห็นว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะครับนะแต่เดี๋ยวผมต้องรอผลการตรวจชันสูตรของ
ครับ
หมอนิติเวชส่วนหนึ่งนะครับกับสำนักงานพิสูจน์หลักฐานนะครับนะ
อืม
เพื่อจะเอามายืนยันเพราะวันนี้สังคมตั้งคำถามเยอะนะครับว่าเป็นอย่างอื่นหรือเปล่าเป็นการตายโดยฆ่าตัวตายหรือถูกทำให้ตายนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวส่วนนี้คนที่จะตอบได้ก็ต้องตอบด้วยพยานหลักฐาน
อืม ครับ
ก็คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็หมอนิติเวชนะครับ
ครับ
นะเดี๋ยวสัก2 วัน 3 วันก็จะออกมาแล้ว
อืมครับแปลว่าภายในสัปดาห์นี้เนี่ยทุกอย่างน่าจะคลี่คลายแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นไหมครับเพราะว่าตอนนี้สังคมตั้งคำถามเยอะว่า6นายตำรวจเนี่ยที่โดนออกหมายจับเนี่ยตอนนี้ยศสูงสุดคือพันตำรวจตรี
นะครับ
บางคนบอกว่า
ครับใช่ครับ
มันต้องมีมากกว่านี้หรือเปล่าฮะลองฮะ
ก็เดี๋ยวอย่างนี้ฮะเดี๋ยวกำลังขยายต่อนิดนึงเพราะว่า
ครับ
วันนี้เราสอบปากคำหมดแล้วก็เหลือเฉพาะในส่วนของเซเบอร์เมื่อเซเบอร์ออกมาแล้วผนวกกับเรื่องการสอบปากคำพยานนะครับนะเราก็จะเห็นชัดเจนว่า
อืม ครับ
ใครทำอะไรบ้างคราวนี้แหละก็จะเข้าสู่กระบวนการของการ
อืมๆๆๆ
ขอมาต่อศาลเพื่อออกหมายจับว่าใครผิดบ้างใครถูกบ้าง
อ๋อครับ
นะครับนะฮะครับครับผมครับ
ครับอ่ะ
นะฮะครับครับ
ขออีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ
ครับได้ครับยินดีครับ
คือกรณีที่ มีเสียงหลุดออกมาว่ามีตำรวจนายหนึ่งยศผู้กำกับที่อยู่ในงานเลี้ยงของกำนันนกเนี่ยที่พูดจาเหมือนกับไปข่มขู่นักข่าวที่ขอสัมภาษณ์นะฮะ ตรงนี้เราได้มีการพูดคุยกับผู้กำกับท่านนั้นหรือยังฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือยังไงอย่างเงี้ยฮะ
ตัวผู้กำกับผมยังไม่ได้คุยแต่คุยกับนักข่าวแล้วนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ผมก็บอกนักข่าวไปแล้วว่าถ้าประสงค์จะดำเนินคดีก็ให้มาแจ้งที่ผมเลยนะครับ
อืม ครับ
นะ ส่วนแต่ผมก็บอกผู้การซึ่งเป็นผู้บัญชาของผู้กำกับท่านนั้นไปแล้ว
อืม
บอกว่าต้องไปบังคับบัญชาไปกำกับลูกน้องให้ดีๆนะครับ
อา
นะต้องไม่ให้มาคุกคาม ประชาชนคุกคามสื่อแบบนี้นะครับ
ครับและณตอนนี้ครับสุดท้ายครับท่านรองครับสุดท้าย
ครับครับ อีกที
ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์นี้เนี่ย28นายตอนนี้เสียชีวิตไป2นายเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลอีก1นายเนี่ยนะฮะคนถามแล้วว่ากลัวว่าจะมีศพต่อไปฮะเราต้องจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าดูแลเป็นพิเศษอะไรยังไงไหมฮะ
ครับ ก็ตอนนี้ก็ท่านผบ.ตร.รวมถึงผมเองก็กำชับผู้บัญชาต้นสังกัดก็คือผู้การไปแล้วนะฮะว่าให้ไปดูแลความเป็นอยู่ดูแลเรื่องสุขภาพจิตของลูกน้องให้ดีนะครับ
ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังไม่มีใครที่ มีความเครียดมากถึงขนาดนั้นนะครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับ
อื
นะก็มองดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไรที่จะเกิดเหตุ
ม
ซ้ำรอยแบบผู้กำกับเบิ้มนั่นแหละนะครับ
ครับครับครับอ่ะสุดท้ายครับรองครับมีอะไรอยากฝากถึงข้าราชการตำรวจทั่วประเทศที่ดูข่าวนี้ตามข่าวนี้อยู่ไหมฮะ
ครับผมครับ ครับ ก็ที่จะฝากก็คือว่า ในการทำหน้าที่ของความเป็นตำรวจนะครับนะเราก็ต้องเอา
ครับ
เรื่องนี้เป็นตัวตั้งนะครับวันนี้ก็ฝากถึงตำรวจทั่วประเทศนะครับ
อืม ครับ
นะว่าเราจะต้องไม่ทำแบบนี้นะครับ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่เป็นไม้ค้ำยันให้กับใครนะครับเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่วันนี้เราก็ต้องทำหน้าที่เพื่อรักษาศักดิ์ศรีตำรวจ
อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้นการทำงานเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับเราก็ต้องทำงานเพื่อให้ตำรวจมีศักดิ์มีศรีเป็นที่ไว้วางใจของประชาชนทั้งประเทศนะครับนะไอการที่ตำรวจอยู่เป็น20กว่าคนแล้วก็ไม่ปกป้อง
อืม ครับ อืม
ตำรวจด้วยกันเองเนี่ยไปปกป้องคนร้ายไปปกป้องโจรเนี่ยนะถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ย่ำแย่มากนะครับ
ครับ อืม ครับ
ครับ
สุดท้ายครับฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่ตามข่าวนี้แล้วเขาอาจจะหมดศรัทธาในวงการตำรวจไปมากพอสมควรครับ
ครับก็ต้องกราบเรียนถึงประชาชนนะครับนะวันนี้ก็ยอมรับว่าตำรวจเรามีทั้งดีทั้งไม่ดีนะครับแต่องค์กรเราอยู่มาได้ถึง108
ครับ
ปีเนี่ยนะครับก็ต้องมีคนดีมากกว่าไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นในการทำหน้าที่ของผบ.ตร.ของผมของกำลังพลทุกส่วนวันนี้ก็พยายามทำหน้าที่เป็นเสาหลักให้กับตำรวจนะครับ
อืม ครับ
นะเพื่อจะให้ตำรวจที่ดีๆเนี่ยที่เขาทำงานให้ประชาชนเขามีกำลังใจ นะแล้วเขามีสิ่งที่เหนี่ยวยึดนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ประชาชนจะเสื่อมศรัทธาตำรวจนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ต้องรับปากกับผมก็ต้องให้คำมั่นสัญญาประชาชนนะฮะในฐานะผมเป็นผู้บัญชาระดับผู้บริหารว่า
ครับ ครับ อืม
วันนี้เราจะเดินหน้าในการ กวาดบ้านนะครับนะแล้วก็น้ำเสียต้องตัดทิ้งไปทั้งหมดนะครับ
ครับ อืมอืม
นะนี่ไหนร้ายนี่ไหนไม่ดีต้องเคี่ยออกให้หมดนะครับ
ครับ ครับครับ
นะ ครับผม
ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ปรเมศแล้วก็พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะฮะ
อ๋อครับ
ทั้งสองท่านมีอะไรอยากฝากรองโจ๊กไหมฮะ
ครับครับ
ไม่มีแล้วครับอยากให้กำลังใจโจ๊กทำต่อ
อ่า
ครับ
ไปทำดีแล้วครับ
อ่า
ครับครับครับท่านอาจารย์ครับ
ครับท่านเสรีมี
นะ
ครับ
อะไรไหมฮะ
โอเคนะโจ๊กนะ
ครับครับกับคุณนายมากครับนายครับผม
นะทำดีแล้วล่ะนะ ครับ
ครับครับนายครับ
โอเค
ขอให้เต็มที่ให้ประสบความสำเร็จนะ
ครับครับนาย ครับครับนายครับนายกลับมากครับ
ครับ ครับขอบคุณมาก
ครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณรองโจ๊กนะครับขอบคุณครับ
ครับนายสวัสดีผมนายครับขอบคุณมากครับ ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณอ๊อฟครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือรองผบ.ตร.นะฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะฮะ
ครับ
ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างฮะเมื่อสักครู่
ก็ดีเขาก็ตั้งใจทำงานเต็มที่นะ
ครับ
อืม
เห็นไหมมีอะไรก็โจ๊กอะไรก็โจ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะ
แทบจะทุกคดีแล้วนะตอนนี้
มันไม่ไหวนะ
<chuckles> ได้นอนบ้างบ่อยไม่รู้เนี่ย
ใช่ไหมมันไม่ไหวคือความจริงการบริหารมีรองผบ.
ครับ
เท่าไหร่5 6 7 คนอ่ะมันก็ต้องใช้ทำงานให้เต็มที่กันทุกคนสิ
ครับ
ไม่ใช่ว่าอะไรก็โจ๊กนะถึงเวลาตำแหน่งโจ๊กก็เปล่าล่ะ
อื
ใช่ไหม
ม
นะ ถึงตำแหน่งก็ต้องโจ๊กบ้างดิ นะ
แม่เปิดประเด็นนี้มานี่อาจารย์มีอะไรอยากพูดถึงรองโจ๊กหน่อยไหมเมื่อกี้
ไม่มี โจ๊กเขาก็ทำงานอะนะ
ครับ
ทุกเรื่องเขาตั้งใจทำงานอะเพราะว่าเป็นคนที่ขยัน
อืม อืม
นะครับแล้วก็มีทีมงานแต่ผมฝากทีมงานนิดนึงทีมงานต้องช่วยมากกว่านี้
อา ครับ
นะครับโดยเฉพาะงานด้านวิชาการเนี่ย
อืมอืม
มันต้องแข็ง
อืมอืมครับ
ช่วยโจ๊ก
อืมอืม
เหมือนกับสิวเขาไปเนี่ยเขาไม่มีคนช่วยเลยนะ
ครับ อ๋ออาๆๆๆๆๆ
เห็นไหมเห็นอะไรบางอย่างไหม โจ๊กเดินได้เพราะมีตัวช่วยเยอะ
ครับ
แต่สิวไปคนเดียวล้วน
อืม
ๆอันนี้ก็เป็นบทเรียนของสอบสวนกลางที่ต้องมานั่งนึกกันใหม่ล่ะ
ครับ
ว่าจะตั้งใครไป ถ้าตั้งหัวแบบท่านเสรีไปก็จบ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าไม่ใช่หัวสูงสุดตรงกลางๆต้องมีลูกทีมไป
อืม อืมอืม
มันทำงานเป็นทีมใช่ไหมกองปราบเวลาเขาไปไหนเขาไม่ไปคนเดียว
ครับ ครับ
ทีมหนุมานทีมอรินทราชเขาไปกันเป็นชุด
อืมอืม ครับ
แล้วไปคนเดียวมันก็ถูก เรียกอะไรนะ ไอ้
เจอลุมพวกมากลากไป
ราก ฝอยที่มันขึ้นราแล้วนะ
อา
ต้นมันก็ไม่โต
อาครับ
อย่างนั้นดีกว่า ใครเขาไปให้เขามีรากฝอยที่พอจะซึมซับได้บ้าง
อืมอืมอืม
เนี่ยอย่างเงี้ยผมบอกเลยไปคนเดียวมันก็ไปหัวเดียวกระเทียมลีบอะ
ทำอะไรไม่ได้นะ
ทำอะไรไม่ได้
อืม
มันต้องมีคนคอยดู เป็นสายสืบในตำรวจด้วยกันด้วย
ครับ
ไอ้คนนี้เป็นหูเป็นตาให้นายนายทำงานแล้วมันไม่สามารถจะระมัดระวังได้ทั้งหมด
อืมอืม อืมอืมอืม
นี่คือบทเรียนนะ
ครับ
ถ้าผมมองในคนภายนอกเนี่ยไป
อืมอืม
ส่งไปแล้วก็ไปเป็นชุดแล้วส่งคนเก่งๆที่ท่านเสรีพูดเนี่ย
ครับ
เอาไปเลยเอาหัวไปเอาลูกน้องไปสัก 4-5 คนเป็นมือเป็นเท้าที่จะคอยสอดส่องได้ถ้าอย่างนั้น
อืมอืม อืม
ตำรวจจะชนะ
ครับท่านเสรีฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ตามข่าวนี้หน่อยครับบางคนบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้ววงการสีกากีตอนนี้
คือ พอเรื่องมันเกิดขึ้นมันก็ต้องคิดว่า
อืม
มีอะไรเสียก็ต้องมีอะไรดีก็ต้องมีอะไรเสียบ้างใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ได้เรื่องเสียก็เห็นกันอยู่แล้วมันเกิดเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ถูกไหม
อืม
ซึ่งจะต้องแก้ไขกันต่อไป
ครับ
ส่วนเรื่องดีก็คือว่า ต่อไปเราจะได้ไม่มีรัฐมนตรีนะที่ เป็น ไอ
อะไรฮะ
้ กำนันลักษณะอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ไม่เห็นเหรอเส้นทางกำนันเยอะแยะเลย
อ๋อ
กำนันเสียกำนันเป๊าะกำนันน้องกำนันนู่นนี่นั่นอะไรมันเป็นรัฐมนตรีแม้แต่
ขึ้นไปเป็นรัฐมนตรี
คุณสุเทพยังเป็นกำนันเลย
อา
ใช่ไหม
อาๆๆครับ
<laughs> เป็นกำนันอย่างเงี้ยนะ ถ้า มาไม่ติดคุกต่อไปก็เป็นรัฐมนตรีได้
อื
เราจะได้ขาดเป็นสักคนนะ
มๆ อื
งั้นถ้าให้มันเกิดขึ้นมาอีกนะจะได้
มๆๆ
ครับ
ตัดตอนกำนันพวกนี้เป็นรัฐมนตรีกัน
อืมอืมครับ
นะครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาแลกเปลี่ยนกันนะครับขอบคุณอาจารย์ปรเมศนะครับ
นะ
ครับ
ขอบคุณพลเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับ
ครับสวัสดีครับ